หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลเป็นคู่ขัดแย้งของคนเหล่านี้ไหมศาลไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง ศาลยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญอยู่หน้าภายใต้พระปรมาภิไธย พวกเราต้องเข้าใจนะเมื่อก่อนเนี่ยศาลอยู่ภายใต้รัฐบาลนักการเมืองอยู่ในอำนาจของนักการเมือง นักยุทธศาสตร์ทางการเมืองของชาติได้วางหลัก ให้ศาลไปเป็นองค์กรอิสระ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงจะเป็นประเด็นทางการเมืองที่เรียกว่าเป็นประเด็นที่หมิ่นเหม่ และผมใช้คำพูดบอกว่า ปิยบุตรเนี่ยกล้ามาก นะครับกล้ามากที่ วิพากษ์วิจารณ์พระบรมราชโองการแต่งตั้งองคมนตรี นะครับซึ่งเป็นพระอำนาจนะครับตามรัฐธรรมนูญของพระมหากษัตริย์เลยนะครับ เขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญหมวด1และหมวด2นะครับ ปรากฏว่านะครับปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้าในฐานะเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่พรรค อนาคตใหม่อดีตนะครับ ได้โพสต์ข้อความในเพจ Facebook ส่วนตัวของเขานะครับระบุว่าวัน นี้ 4 พฤษภาคม 2563 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ ประกาศตั้งนาย นุรัตน์ มาประณีตเป็นองคมนตรี อันหนึ่งนายนุรักษ์ปราณีตเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญยุบพรรคไทยรักไทยตัดสินกรรมการบริหารมาแล้ว ตัดสินกรรมการบริหาร111 คนเป็นเวลา 5 ปี นะครับ เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นายสมัครสุนทรเวชพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคพลังประชาชนพรรคชาติไทย พรรคมัชฌิมาประชาธิปไตย พร้อมตัดสิทธิ์กรรมการบริหารจำนวน109 คนเป็นเวลา 5 ปี ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องยุบพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ แล้วก็ เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 เรื่องที่มาสวตกไป นะครับเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ในร่างพระราชบัญญัติเงินกู้2ล้านล้านบาทตกไป เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสั่งการให้เลือกตั้ง 2 พฤษภาคม 2557 ไม่ชอบ เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรพ้นจากนายกรัฐมนตรี นะครับ เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคไทยรักไทยขออภัยยุบพรรค ไทยรักษาชาติและตัดสินกรรมการบริหารพรรค10 ปี เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่พ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและล่าสุด ผลงานสุดท้ายก่อนพ้นจากตำแหน่งเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคอนาคตใหม่และตัดสินกรรมการบริหารพรรค10 ปี นะครับ เขาบอกว่าความเห็นส่วนตนของตุลาการรัฐธรรมนูญในคดียุบพรรคอนาคตใหม่เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเสียงข้างมาก 7 คนได้ยุบพรรคอนาคตใหม่และเพิกถอน สิทธิรับเลือกตั้งในการบริหารพรรคเป็นเวลา 10 ปีเสียงข้างมาก 7 คนนั้น 6 คนได้เพิกถอนสิทธิกรรมการบริหาร พรรคอนาคตใหม่เป็นเวลา 10 ปีได้แก่นายจรัญภักดีธนากุลนายอุดมศักดิ์นะครับ นิติมนตรีนายบุญส่ง บุญปุญผานะครับนายปัญญาอุชชาชนนะครับแล้วก็นายวรวิทย์กังสสิเทียมและนาย นครินทร์เมฆไตรรัตน์และ1คนให้เพิกถอนสิทธิกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่โดยไม่มีกำหนดเวลาได้แก่นาย นุรักษ์ มาประณีตประธานศาลรัฐธรรมนูญเหตุผลนายนุรักษ์มาประณีตประเด็น กล่าวในรูปที่2แล้วก็ดาวน์โหลดที่มีข้อความที่เขียนไว้ โอเคนี่คือสิ่งที่เขาวิจารณ์ นะครับ ประการแรกก่อน ผมอธิบายหุ้นส่วนให้เข้าใจเอาทีละข้อเลยนะ ฮะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเรามาจากไหน เราเอาหลักของศาลรัฐธรรมนูญมาจากไหนนะฮะเราเอาหลัก ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มาจากประเทศเยอรมนี นะครับเอามาตีความเลยเป็นองค์กรและองค์กรอิสระ นะครับ การโปรดเกล้าแต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญ นะครับ ซึ่งเป็นไปตามพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ในหมวดจำไม่ผิดหมวด2นะครับที่พระมหากษัตริย์ทรงมีพระอำนาจในการแต่งตั้งองคมนตรีเป็นพระราชอำนาจโดยตรงเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเลย เป็นพระราชวินิจฉัย นะครับซึ่งปรากฏว่ามีการวิจารณ์คำวิจารณ์ของปิยบุตรเนี่ย ผมใช้คำว่ากล้ามาก นะครับ เรื่องของ ท่าน นุรักษ์มาประณีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคไทยรักไทยตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค11 คนเป็นเวลา5 ปี ตัดสิทธิ์เพราะอะไร เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ตอนนั้นมีการเผยแพร่ การถ่ายทอดสด พยานหลักฐานไม่ต่างอะไรกับพรรคไทยพรรคไอ้ สีส้มเนี่ย นะครับ อนาคตใหม่เหมือนกันเลยฮะเหมือนกันเลย ก็ปรากฏว่ามีความผิดจริงสรุปเขาไม่พูดทั้งหมดเนี่ยเพราะไม่ได้บอกว่าความผิดหรือไม่มีความผิด นะครับ เรื่องของ ในข้อแรกนะยุบไทยรักไทย นะ เรื่องของสมัครสุนทรเวช สมัครสุนทรเวชเนี่ยให้พ้นจากนายกรัฐมนตรีเพราะ เป็นเจ้าพนักงานเอาตำแหน่งหน้าที่ไปหาผลประโยชน์ ต่างจากทักษิณไหมไม่ต่างจากทักษิณไงเหมือนกันเลยก็มีพระบรมราชก็มีคำสั่งตัดสินให้พ้นจากตำแหน่งไง ก็สุดท้ายก็เป็นที่มาของสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็กลับมาเนี่ย ถ้าใครจำประวัติศาสตร์ได้ก็สมชายวงศ์สวัสดิ์ก็กลับมาก็เสื้อแดงเหมือนเดิม ใช่ไหมฮะ ถามว่าผิดไหมใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองไปหาเงินหาผลประโยชน์ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีผิดหรือไม่ผิดท่านผู้ชมถามง่ายๆตอบคำถามง่ายๆเลย นะครับไม่ต้องเอาอะไรมากหรอก ในขณะที่ยุบพรรค พรรคพลังประชาชนพรรคชาติไทยมัชฌิมาประชาธิปไตยพร้อมตัดสิทธิ์จำนวน109คนเป็นเวลา5ปี ก็ตอนนั้น โดนข้อหาเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง ถ้าใครจำประวัติศาสตร์ได้สาเหตุเกิดจากอะไรจำได้ไหมฮะ จึงโดน ยุบพรรคและโดนตัดสิทธิ์ เรื่องพรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้นคนที่ร้องทุกข์คือใครก็ฝั่งเสื้อแดงนะฝั่งทักษิณเป็นคนร้องทุกข์ปรากฏว่า ไม่มีมูลไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะยุบพรรคประชาธิปัตย์ได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็อะไรอีกเขาบอกอะไรอีกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2550 เรื่องที่มาสวตกไป นะครับประเด็นตอนนั้นวินิจฉัยผมจำไม่ผิดเนี่ยมันมีข้อกฎหมายที่มาถกเถียงกันบนศาลต่างฝ่ายต่างเอามาสู้กัน ศาลคืออะไรคนกลางวินิจฉัยว่า กรณีเนี้ยที่จะมีการแก้ไขเรื่องสวเนี่ยให้ตกไป เพราะฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะให้ตัวเองเข้ามามีอำนาจฝ่ายตัวเองเข้ามามีอำนาจอ้างเรื่องของเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยแต่ประเด็นคือเป็นไปตามข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญไหมศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นหรือไม่เป็นสรุปไม่เป็นไม่เป็นก็ตกไป นะครับส่วนเรื่องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พรบเงินกู้2ล้านล้านบาทตกไปตอนนั้นเนี่ยมีการร้องต่อปปช.นะครับเรื่องของเงินกู้2ล้านล้านบาท ด้วยเหตุและผล ที่ไม่มีเหตุผลและทำให้คนไทยเป็นหนี้ยาวนานซึ่งขอกู้มากกว่า ในช่วงเกิดสภาวะวิกฤตโควิด -19 ในปัจจุบันด้วยซ้ำไป2ล้านล้านท่านผู้ชมคิดดูฮะ2ล้านล้าน ถ้ากู้ผ่านตอนนั้น ก็อย่างน้อย100ปี เราเป็นหนี้กันนะ และไอ้คนปัจจุบันนี้ที่ขอกู้หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศหมดจะทิ้งภาระไว้เราเท่าไหร่ถ้าศาลไม่ระงับตอนนั้น และไปชี้เรื่องข้อกฎหมายว่าทำได้หรือไม่ได้ ปรากฏว่าข้อกฎหมายชี้ว่าทำไม่ได้ ก็ตกไป ผิดตรงไหนผมก็ไม่ผิดมันก็ทำถูกแล้วศาลก็ทำถูกเขาแล้ว นะครับตุลาการศาลมูลสั่งให้วันที่2 กพ. 2507มิชอบด้วยกฎหมายเพราะอะไรเลือกตั้งไม่ชอบด้วยกฎหมายตอนนั้นเพราะมีกลุ่มกปปส.ไปปิด นะครับไปปิด ที่ทำการเลือกตั้ง นะครับไม่สามารถทำการเลือกตั้งได้ซึ่งตามกฎหมายระบุไว้ว่าอย่างนี้การเลือกตั้งทั่วไปทั้งประเทศจะต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ถ้าไม่เกิดพร้อมขึ้นพร้อมๆกันจุดใดจุดหนึ่งเกิดไม่ได้การเลือกตั้งเป็นโมฆะจบอยู่ตรงนี้ซึ่งตอนนี้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญกฎหมายเรื่องของกฎหมายการเลือกตั้งกลัวว่าจะมีการไปปิดเป็นจุดๆแบบนี้อีก ถามว่าตอนนั้นศาลตัดสินในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินในขณะที่กฎหมายระบุว่า มันต้องเปิดทุกแห่งปิดที่ใดที่หนึ่งไม่ได้สรุปง่ายๆแล้วมีการปิดขึ้นมาท่านผู้ชมคิดว่ามันควรจะตกคุณควรจะยกเลิกหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายไหม นี่คือคำตอบนะนี่แต่ละข้อเลยผมไล่มาเลยผมพอดีผมจำได้นะ แล้วก็วินิจฉัยให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ประเด็นคือยิ่งลักษณ์ผิดไหม ยิ่งลักษณ์พ้นจากยิ่งทำให้เห็นเลยเนี่ยเขาพูดว่า ตัดสินวินิจฉัยให้ยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เพราะการถูกยึดอำนาจแต่เป็นไปตามคำสั่งของศาลที่เขาได้กระทำความผิดไม่ต่างจาก สมัครสุนทรเวช แปลกไหม ทำไมไม่ไล่รายละเอียดเข้าไป นะครับส่วนเรื่องของยุบไทยรักษาชาติ และตัดสิทธิพรรคกรรมการบริหารการเมือง10 ปีอันนี้ไทยรักษาชาติคนรุ่นใหม่ทัน ไทยรักษาชาติเกิดจากอะไร นะครับก็ไปเสนอชื่อฟ้าหญิง นะครับนำพระมหากษัตริย์มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองและมีพระบรมราชโองการตามพระมาตามรัฐธรรมนูญมิให้ลง กกต.จึงยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยให้มีการยุบพรรคเพราะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ก็เป็นไป ตามพระบรมราชโองการในรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบประชาธิปไตย ก็ที่ผ่านมาก็เป็นไปตามนั้นไม่ใช่เหรอ นะครับ ส่วนเรื่องของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ พ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาเขียนแค่นี้นะ แต่เกิดจากอะไร ธนาธรขาดคุณสมบัติ ท่านผู้ชมจำได้ไหมก่อนเข้าไปในศาลธนาธรพูดเลยบอกว่าโอ๊ยผมไม่ผิดผมมั่นใจชนะแน่นอนทุกคนตอบปัญหาได้แต่เข้าศาลปุ๊บจำไม่ได้ครับจำไม่ได้ครับแม่ก็จำไม่ได้ลูกก็จำไม่ได้แม่ก็จำไม่ได้เขาก็จำไม่ได้อันนั้นผมก็จำไม่ได้ผมลืมไปละ นะผมจำไม่ท่านจำได้ไหมท่านจำได้ไหมจำได้ไหมฮะ ที่เถียงกันบนศาลเนี่ยถ่ายทอดสด ปรากฏว่าพูดนอกศาลเรื่องหนึ่งเข้าไปในศาลอีกเรื่องหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เห็น แล้วก็ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญโดยเสียงข้างมากยุบพรรคอนาคตใหม่เพิกถอนสิทธิ์ ยุบพรรคเพราะอะไรอ่ะ ตอนแรกปิยบุตรโอ้ยผมมั่นใจครับมั่นใจแน่นอนเลยไม่มีการยุบธนาธรก็ไม่มีมั่นใจธนาธรโดนปุ๊บเงียบกิ๊บ แต่ก่อนหน้านี้ เขามีการยกคำร้องเรื่องของอนาคตใหม่โดนไปหลายคดีนะ เรื่องของดร.ณัฐพรโตประยูร นะครับ ยกคำร้องเรื่องเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะ แต่โดนเรื่องอะไรกู้ยืมโดย ทำผิดกฎหมายกกต.ใครทำผิดอ่ะ ตกลงศาลทำผิดเหรอ ตกลงศาลนี่เป็นผู้กระทำความผิดเหรอ นะ ผมอธิบายหุ้นส่วนนะ เวลาทำการเมืองเวลาเกิดการเมืองขึ้นมันจะมีสองฝ่าย สู้กัน ฝ่ายสนับสนุนฝ่ายต่อต้านมันจะเป็นฝ่ายไหนไม่รู้ แล้วเขาจะใช้องค์กรที่เป็นองค์กรกลาง ไปร้องยังปปช.โดยส่วนใหญ่ซึ่งเป็นองค์กรอิสระ จากนั้นปปช.ก็จะทำการพิจารณาแล้วส่งต่อไปยัง ศาลรัฐธรรมนูญ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญมีที่อะไรตีความถูกผิดแค่นี้ ไม่มีบทลงโทษอะไรถูกผิดตัดสิทธิ์ แค่นี้ หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลเป็นคู่ขัดแย้งของคนเหล่านี้ไหมศาลไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง ศาลยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญอยู่หน้าภายใต้พระปรมาภิไธย พวกเราต้องเข้าใจนะเมื่อก่อนเนี่ยศาลอยู่ภายใต้รัฐบาลนักการเมืองอยู่ในอำนาจของนักการเมือง นักยุทธศาสตร์ทางการเมืองของชาติได้วางหลัก ให้ศาลไปเป็นองค์กรอิสระ ไม่ต้องขึ้นตรงกับนักการเมืองเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายไหนอีกต่อไปถูกก็ถูกผิดก็ผิดว่าไป โดยสตาร์ทมาจากเยอรมนีนำมาใช้ในประเทศไทย จึงเป็นที่มาต่อมาก็ย้ายหมดไอ้เรื่องเพราะเรื่องป่าแหว่งเนี่ยเขาป่าแหว่งนี่แหละ จึงเป็นที่มาต้องย้ายศาลทั้งหมด ไปเป็นองค์กรอิสระ นี่คือที่มาของมัน ประเด็นที่ปิยบุตรเขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ไหมเขามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์แต่เราจงคำนึงไว้เสมอนะ การแต่งตั้งองคมนตรีเป็นพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญนะ นี่พวกเราควรจะรู้ วิพากษ์วิจารณ์พระราชอำนาจนะ บางคนว่านี่ไงไปจับมาตรา 112 ไว้เลยถ้าเขาบิดเบือน นะ ก็จะไปกล่าวหาว่าเนี่ยเป็นหมิ่นประมาทแต่เขาก็โพสต์ข้อ ตั้งข้อสังเกตให้คนวิจารณ์ในทางลบไปตีความในทางลบแล้วไปดูหมิ่นอันนี้มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ส่วนตัวเขาเนี่ยคาบลูกคาบดอกนะ พอเวลามีการดำเนินคดีตามมาตรา 112 ขึ้นมาก็โวยวาย บอกว่าอะไร บอกว่าแหม จำกัดสิทธิเสรีภาพ คือกฎหมายมาตรา 112 เนี่ยมันก็เหมือนกฎหมายหมิ่นประมาท ถ้าหมิ่นประมาทบุคคลหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่หมิ่นประมาทประมุขของรัฐซึ่งมีพื้นฐานแบบนี้ทั่วโลกนะ แต่ประเทศไทยใช้ชื่อว่ามาตรา 112 ก็บอกให้ยกเลิกมาตรา 112 คือไม่ต้องหมิ่นกษัตริย์ก็ได้ไม่ต้องหมิ่นประมุขก็ได้งั้นก็ไปยกเลิกของสหรัฐอเมริกาดิ ยกเลิกฝรั่งเศสที่ปิยบุตรเรียนมาไปยกเลิกของฝรั่งเศสนะประมุขของรัฐอ่ะ ด่าไปเลยเอ็มมานูเอลมาครองอ่ะด่าเข้าไปดิ ให้ภรรยาเนี่ยคนฝรั่งเศสด่าเอ็มมานูเอลมาครองอ่ะ คนอดอยากเอาคนติดเชื้อโควิด -19 มหาศาลเลยก็ว่าดิ ตัดสิทธิเสรีภาพไปล็อกดาวน์ฝรั่งเศสได้ไง นั่นไงเผด็จการ 100% เลย เอาสิ ก็ไม่ทำ ผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะ ถ้าเวลาดูไอ้พวกนี้ดูให้มันลึก ให้เข้าใจที่มาที่ไปของมัน ถามผมว่าดีไหมในการที่เขาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ดี ในทางกลับกันดีนะมีคนถามว่านี่เขาแสดงความคิดเห็นอย่างนี้อู้เขากล้ามากนะมันดีดีเพราะอะไรชัดดี นะฮะเพราะมันเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ทำใครทำเขาเขาทำตัวเขาเอง และอ้างเดโมแครซีอ้างประชาธิปไตย เขาเรียนจบด้านกฎหมายนะเขาเรียนจบด้านกฎหมายนะไม่ธรรมดานะสายตรงกฎหมายนะกฎหมายธรรมนูญด้วยนะ เขาย่อมรู้ดีว่า พระบรมราชโองการเนี่ย เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ การที่เขาพูดแบบนี้เขาเจตนาชัด นี่คือข้อดีไง ผมไม่ได้บอกเขาว่าไม่ดีนะผมบอกเขาทำดีชัดดีแจ่มแจ้งดี นะฮะทำให้ ประชาชนคนทั่วไปได้รู้ ว่าคนมีการศึกษาเขามีหลักคิดอะไร นะครับ ก็ผมพูดอย่างเดียวว่าสรุปคือเขากล้า และดีแล้ว นะดีแล้ว นะครับการกล้าแบบนี้เนี่ยมันส่งผลดีทำให้คน หูตาสว่างมากขึ้นสำหรับคนกลุ่มนี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ถ้ามีใครสั่งเธอให้หยุดหายใจ ขอได้โปรดเอาชีวิตฉันแทนเธอ ได้ไหม จะไม่ยอมให้ใครคิดพลาดเธอไป ฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มี ไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน วันคืนอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาที ทุกลมหายใจ ที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอ ให้จากไป